โอ้โห วันนี้เช้าตื่นมา เข้าห้องน้ำ ตัวปล่อยน้ำตัวกดค้าง คือมันกดลงไปปุ๊บ พอน้ำไหลออก มันไม่เด้งกลับมา ไม่เด้งกลับขึ้นมา น้ำนี่ก็ไหลใช่ ไหล เนี่ย ไหล แต่ส่วนที่เป็นวาล์ว ตรงนี้ที่จะต้องลงไปอ่ะ มันไม่ลงไม่ปิด ก็เลย ทำยังไงดีนะอาการนี้เป็นมานานแล้วเป็นมาเป็นปีๆแล้ว ก็ต้องใช้ อะไรเขี่ย ดึงไอเนี้ย มันจะมีวาล์วตรงเนี้ยกดวาล์วดึงวาล์วมันลงไปแต่วันนี้สุดทนไม่ไหวจริงๆก็เลยใช้วิธี พยายามจะแกะแกะออกมา อ่า เลยขยับตัวนี้ออกมาได้ สรุป สรุปว่า ตัวซีลยางเนี่ย ตรงขอบเนี่ย เหมือนมันจะอืด อันนี้ตัดไปแล้วนะ ตรงเนี้ยเหมือนมันอืด เห็นไหมอ่ะเนี่ยมันอืดเนี่ย อืมเห็นนะ เนี่ย มันอืดมันพองเนาะ มันพอง เห็นไหมคะ มันพองแล้วก็วง ยางมันอืด พอมันลงกดลงไปปุ๊บ มันไปค้างกับ ตัวเนี้ยมันติดกับขอบเนี้ย แล้วมันไม่ลงมันก็เลยไม่ปิด ตอนแรกว่าจะหาซิลไอตัวยางตัวซิลตัวปากเกตนี้มาเปลี่ยนไม่เอาดีกว่าเว้ย ก็เลยใช้วิธีตัด ตัดขอบยางให้มันเล็กลงกว่าเดิมจากที่มันปกติมันต้องเล็กกว่านี้แต่มันอืดไงมันอยู่ในน้ำมานานมันอืด ก็เลยตัดแล้วก็สวมกลับมันจะมีเขี้ยวนะคะ มีเขี้ยวอยู่ มีเขี้ยวตรงนี้เพื่อที่จะเข้าร่องตรงนี้ เดี๋ยวเราลอง ใส่กลับเข้าไปดู ใส่กลับเข้าไปดู ใส่กลับแล้ว แต่มันไม่เข้าที่เดิมปกติอันนั้นจะเป็น หมุนผิดข้างมันจะหันข้างนี้อันนี้หันไปข้างนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปิดฝานะคะปิดฝา เอาเปิดน้ำก่อน เครื่องเปิดน้ำยัง แล้วก็มี ขวดน้ำใส่ไว้ เพื่อให้มันเพิ่มปริมาณแต่น้ำในนี้จะไม่ไหลลง จะได้ใช้น้ำน้อยลงประหยัดลงหน่อย เดี๋ยวลองทดลองดูว่ามันจะติดเหมือนเดิมหรือเปล่า น้ำเต็มแล้วนะคะ อันนี้กดน้ำน้อยนี่กดน้ำเยอะ ลอง นะดังบล็อก แสดงว่า วาล์วน้ำมันขึ้นมาแล้ว ดังบล็อกเมื่อกี้ วาล์วปิดไปแล้ว แต่น้ำยังไหลไม่หมดนะคะ น้ำไหลไปนิดเดียว อันเนี้ย อันนี้น้ำเติมเข้าแล้ว ดังฟิตฟิตฟิตน้ำเติมเข้าแล้ว น้ำเติมเข้ามาใหม่ อ่ะ เต็มแล้ว แต่เราลองกด ฟังน้ำเยอะ เดี๋ยวฟังเสียงนะคะ มันจะดังบล็อก เพราะว่าวาล์ว น้ำมันจะกลับเข้าที่เดิม นะ อ้าว ไม่กลับ อ่า เดี๋ยวบล็อกแล้ว ขยับหน่อย เห็นไหม เนี่ยเด้งกลับเข้าที่เดิม ไม่ติดนะคะ ใช้ตัดขอบยางออกเนี่ย ตัดขอบยางมันออก อย่าให้มันไปค้างใน ช่อง ขอบ ขอบไอ้ตัววาล์ว กลับเข้าที่เดิม เติมตัวนี้ไว้ จะได้ประหยัดน้ำขึ้นอีก เดี๋ยวเราปิดฝาค่ะ กลับเข้าที่เดิม ค่อยๆ ค่อยๆขยับนะคะตัวนี้ ทุกชิ้นส่วนถอดได้ ลองดูว่าของบ้านใครเป็นแบบไหน ถ้าเป็นแบบนี้เนาะ ก็ลองใช้วิธีนี้ดูถ้าวาล์วน้ำมันค้าง ปิดแล้ว เห็นไหมคะ ดังบล็อก เนี่ยกลับเข้าที่เดิมแล้ว เพราะปกติกดลงไปแล้วมันจะค้างแบบนี้ ไม่ขึ้น อันนี้ขึ้นแล้ว เห็นไหม โอเค ลองใช้ดู น่าจะโอเคแล้ว ลองสำรวจนะคะว่าที่บ้านใครเป็นแบบไหนแล้วก็ลองดู ขอบคุณค่ะ ง่ายๆแม่บ้านใช้จริงค่ะ ซ่อมเอง สาวโสด น้องสาวอีกสองคน ไม่มีพ่อบ้านนะคะ บ้านนี้เป็นบ้านสาวโสดสามคน ก็ต้องทำเอง ดูตามคลิปแล้วว่าในคลิปมันไม่มีเหมือนของเราอ่ะ เราก็ต้องปรับเอา ใช้วิธี โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามชม